และกลองชุดสีทองเหลืองอลามสะดุดตาตัวนี้ นั่นก็คือ Mapex Mars ครับ และวันนี้เราจะมารีวิวกันอย่างละเอียดยิบเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องมือกลองครับ และนี่ก็คือการรีวิว Mapex Mars เนาะต้องบอกว่า Mapex เนี่ยเป็นแบรนด์กลองที่มีคุณภาพนะครับ เพียงแต่ว่าในไทยในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยได้ทำการตลาดสักเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นของดีที่เรียกได้ว่าราคาคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Mapex Mars เนี่ยรุ่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่อยู่ในค่อนไปทางกลางๆแล้วนะครับ จะไม่ใช่รุ่นเริ่มต้นของ Mapex เนาะแต่เพียงแต่ว่าความคุ้มค่าที่เขาใส่ลงมาในชุดนี้มันมีมากมายเหลือเกิน เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเสียงให้ฟังนะครับ แล้วเราจะพูดถึงทั้งตัวถัง Hardware ที่แถมมาด้วยนะครับ มาเริ่มต้นที่ตัวถังก่อนครับ นี่คือกลองชุดไซส์มาตรฐานชุด 5 ใบนะครับ แล้วก็ผลิตมาจากไม้เบิร์ชนะครับ ซึ่งไม้เบิร์ชเนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่ามองเข้าไป มันจะเป็นสีขาวนวลที่สุด แล้วก็ความพิเศษของไม้เบิร์ชของเขาเนี่ยก็คือเขาให้ย่านเสียงที่พุ่งทะลุทะลวงดุดันนะครับ เอาเป็นว่ากลองชุดเนี่ยเสียงของเขาจะพุ่งไปอยู่หน้าวงได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ด้วยพลังเสียงของไม้เบิร์ชเนาะ แล้วก็ไซส์ของกลองนะครับก็คือกระเดื่องขนาด 22 นิ้วนะครับ มีความลึกถึง 18 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าให้มาพอสมควรเนาะ snare ก็มากับ 14 คูณ 6.5 นิ้วเลยนะครับ ส่วนกลองทอมนะครับ เป็นทอม 10 นิ้ว ความลึก 7 นะครับ 12 นิ้ว ความลึก 8 นะครับ แล้วก็ 16 นิ้ว ความลึก 14 นิ้วครับ นี่คือสเปคของตัวกลองทั้ง 5 ใบครับ คราวนี้มาถึง Hardware ครับ Hardware ให้มาแข็งแรงเลยนะครับ ก็ถือว่าต้นขนาดปานกลาง ไม่เล็กไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ เขามี Hardware อะไรแถมมาให้บ้างนะครับ ขาบูม 2 ต้นนะครับ แล้วก็ขา hi-hat นะครับ 1 ต้น กระเดื่องเดี่ยว 1 นะครับ แล้วก็มีขา snare นะครับ ซึ่งขา snare ก็มั่นคงแข็งแรงมากๆนะครับ แล้วสุดท้ายก็ยังมีเก้าอี้แถมมาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นเก้าอี้ที่สามารถปรับขึ้นลงได้เนาะ แล้วก็มีเบาะที่หนาพอสมควรเลยนะครับ ถือว่าเป็นเก้าอี้แถมที่คุณภาพดีนั่งสบายนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเทคโนโลยีต่างๆ ที่ใส่ลงไปในกลองชุดนี้นะครับ บอกได้เลยว่ามีนวัตกรรมอยู่นะครับ ซึ่งของ Mapex เนี่ยเขาจะใช้คำว่า SONIClear เทคโนโลยี Sonic Bearing Edge ตรงนี้นะครับ ในความหมายก็คือว่าตรงบริเวณที่หนังกับตัวถังนะครับผมก็จะไม่ใช่เป็นจุดที่แบบจะชันซะทีเดียวนะครับ ก็จะมีจุดที่ราบเรียบสักนิดนึงเนาะเพื่อเพิ่ม sustain ของหางเสียงกลอง เราจะสังเกตได้ว่าเสียงกลองชุดนี้เวลาตีตุ้ม หางเขาจะมีความเพราะความอิ่มนะครับผมก็เกิดจากเทคโนโลยี Bearing Edge ตรงนี้นี่เองนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบมาก ๆ อีกอันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือทอมแขวนนะครับ หรือ suspension system ตัวนี้นะครับ ซึ่งมาเป็นระบบทอมแขวนเหมือนกับรุ่นพี่เขาเลยในรุ่น Armory เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีงบประมาณเท่านี้แล้วอยากได้กลองที่มีทอมแขวนเพราะว่าตรงนี้คุ้มมากๆ 1 ดีไซน์ก็สวยนะครับ 2 ก็ทำให้กลองเนี่ยเปล่งเสียงร้องได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับยังไม่พอนะครับไอ้ตรงเขาทอมตรงนี้นะฮะก็เป็นระบบแบบลูกบอลเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนปรับตำแหน่งของกลองได้ตรงอย่างที่เราต้องการจริงๆนะครับองศาปรับได้ละเอียด แล้วก็มีเจ้านี่ฮะจุกยางตัวนี้ถ้าเราเอาออกปั๊บนะครับเราสามารถที่จะเอาขาฉาบมาเสียบลงไปได้นะครับทำให้เรามีขาฉาบ splash เพิ่มอีกอันหนึ่งโดยไม่ต้องมีขาเกะกะเลยนะครับแล้วก็มีหางปลาตรงนี้เพื่อล็อกความแน่นให้ด้วย เพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงนี้ทำมาได้ใส่ใจมากๆครับคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของสีนะครับสำหรับกลองชุดนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่เป็นงาน wrap นั่นก็คือการหุ้มสีนะครับผมซึ่งมีให้เลือกถึง 4 สีนะครับสีสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เอาละฮะคราวนี้ผมขอพูดถึงความรู้สึกเวลาเล่นไปบนกลองชุดชุดนี้ก็แล้วกันนะครับ คือตอนที่ผมเล่นกลองชุดชุดนี้เนี่ยผมคิดว่าไม้เบิร์ชเนี่ยมันก็น่าจะให้โทนเสียงที่แหลมพุ่งอยู่แล้ว อันนี้ไม่เหนือความคาดหมายเนาะแต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายก็คือว่าเสียงกระเดื่องของเขานะครับมันไม่น่าที่จะได้ทุ้มหรือมีเสียงเบสที่ดุดันได้ขนาดนี้นะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าถูกใจผมนะครับส่วนเสียงทอมเนี่ยพุ่งโทนดีอยู่แล้วนะครับตามสไตล์ไม้เบิร์ชคราวนี้มาพูดถึง snare นะครับก็ได้ความอ้วนใน snare แบบ 6.5 นิ้วนะครับ ถ้าบอกว่ากลองชุดนี้คุ้มราคาแน่นอนผมมองว่าคุ้มเกินราคาที่เราจ่าย แต่ถ้าบอกว่ากลองชุดนี้จะเหมาะกับใครเพราะฉะนั้นชุดนี้ผมก็มองว่าเอ๊ะถ้าใครอยากได้กลองชุดในการเริ่มต้นแล้วใช้ไปได้ในระยะยาว ถ้าเราซื้อตัวถังพร้อมกับ Hardware นะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ 30,000 ต้นๆ ใช่ไหมเราก็อาจจะไปประกบกับชุดฉาบอีกสักชุดหนึ่งราคาก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 40,000 แต่เราได้กลองแบบที่สามารถไปออกงานได้ แล้วเวลาซ้อมก็เนียนหูเหลือเกินหรือว่าทีมเครื่องเสียงนะครับที่เออเราอยากได้กลองดีๆ แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากได้แบบทั้งชุดตัวถังอย่างเดียวก็แค่ 20,000 นิดเดียวเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของกลองชุดรุ่นนี้เลยครับ คุ้มค่าราคาประหยัดแล้วก็เสียงดีครับ เอาละครับ นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของกลองชุดรุ่น Mapex Mars นะครับ ถ้าเกิดว่ามีคำถามสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ หรือจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อก็สามารถทักมาได้ตลอดเวลาเนาะแต่เดี๋ยวก่อนครับ ตอนนี้ถ้าใครซื้อกลองชุดกับ Tempo นะครับไม่ว่าจะเป็นกลองชุดไม้อะคูสติก หรือว่ากลองชุดไฟฟ้าครับผมแถมให้พิเศษเลยครับ กับความรู้จุกๆ แน่นๆ นั่นก็คือคอร์สออนไลน์ตีกลองเบื้องต้นนะครับ กับคอร์สออนไลน์ไขความลับการอ่านโน้ตกลอง ซึ่งเนื้อหาเนี่ยจะสอนตั้งแต่จับไม้ไปยันแกะเพลงเลยครับ แล้วก็คอร์สไขความลับการอ่านโน้ตกลองเนี่ยเนื้อหาเนี่ยเรียนเหมือนกับเด็กมหาลัยเลยในความหมายคือความรู้เทียบเท่า แต่ว่าก็เป็นวิธีการถ่ายทอดแบบง่ายๆในสไตล์ของผมนั่นเองครับ แล้วทั้ง 2 คอร์สนี้มีมูลค่าถึง 5,500 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อปกตินะครับ เพราะฉะนั้นของแถมนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับสำหรับ Tempo Drum Shop เราคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องกลองตัวจริงครับ เรื่องกลองต้อง Tempo สำหรับวันนี้ผมทิงขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ